เมื่อคืนนี้ฉันได้เห็นเด็กผู้หญิงวัย 20 กว่าๆคนหนึ่งยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนาอยู่ข้างเคาน์เตอร์ศุลกากร เจ้าหน้าที่ศุลกากรที่ยืนอยู่ข้างๆทำหน้าตาเคร่งขรึม มือถือแถบกระดาษสีเหลืองกำลังเข็น กระเป๋า เดินทาง ของเธอเข้าไปในห้องมืดเป็นภาพที่น่าสงสาร จับใจ จริงๆ ตอนที่ฉันเดินผ่านฉันแอบฟังได้นิดหน่อย จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรหรอก เพียงเพราะในกระเป๋าของเธอมีกล่องยาบำรุงที่แม่เตรียมมาให้และมีหมู แผ่นหมูหยอง เนื้อ แดดเดียว 2-3 ห่อที่แม่อยากให้เธอได้ลิ้มรสแม้จะอยู่ต่างประเทศ เพียงเพราะของเล็กน้อย เหล่านี้เธอไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับค่าปรับเป็นจำนวนหลายพันดอลลาร์สหรัฐ แต่ยังอาจถูกส่งตัวกลับทันที โดยที่ยังไม่ทันได้ก้าวเข้าประตู มหาวิทยาลัยด้วยซ้ำก็ต้องซื้อต่อเครื่องบินกลับบ้านเสียแล้ว เรื่องแบบนี้สำหรับพวกเราที่เป็นแอร์โฮสเตสซึ่งบินมา 20 ปี บอกได้เลยว่าเห็นมาเยอะมาก แต่ทุกครั้งที่เห็นก็อดรู้สึก สะท้อนใจไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันคุณแอร์สมใจ ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินสุขสันต์100%ดิฉันเป็นแอร์โฮสเตสมาครบ 20 ปี บินเที่ยวบินระหว่างประเทศมา แล้วนับพันเที่ยว ดิฉันเห็นคนมากมายที่ออกเดินทางไปต่างประเทศ ด้วยความดีใจ แต่พอลงเครื่องบินก็ต้องประสบกับฝัน ร้ายที่สนามบินนานนับชั่วโมง เพียงเพราะปัญหาเรื่องสัมภาระ ตอนนี้ใกล้เดือนธันวาคม แล้วเป็นเดือนที่พิเศษมากนักเรียน นักศึกษาต่างชาติกลับบ้าน หรือออกเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อเตรียมฉลองคริสต์มาส และหลายคนก็ต้องการใช้ช่วงปลายปีนี้ไปท่องเที่ยวช่วงนี้แหละที่ศุลกากร ทั่วโลกจะตรวจสอบเข้มงวด เป็นพิเศษ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าก่อนหน้านี้ ฉันก็เอาของเหล่านี้ติดตัวไปไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำไมคราวนี้ถึงไม่ได้ ดิฉันบอกเลยว่ากฎมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ และวิธีการตรวจสอบใน ปัจจุบันก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่าคิดเข้าข้างตัวเองโดยเด็ดขาด วิดีโอ ในวันนี้ดิฉันจะเปิดใจพูดกับทุกท่านถึงสิ่งของ 5 อย่างที่ห้ามห้ามอย่างเด็ดขาดไม่ให้ใส่เข้าไปในกระเป๋าเดินทางของคุณโดย เฉพาะอย่างยิ่งชนิดที่ 3 ที่ 90% ของคนมักจะทำผิด และเมื่อมีปัญหา แล้วผลที่ตามมาก็ร้ายแรงมาก ก่อนที่จะเริ่มพูดคุยคุณ แอร์สมใจขอความกรุณาทุกท่านช่วยพิมพ์คำว่า เดินทางปลอดภัยในช่องคอมเมนต์ หรือกดติดตามช่องนี้โดยตรง เราจะได้รับโชคร่วมกันและหวังว่าความปลอดภัยนี้จะส่งต่อไปถึงเพื่อนทุกคนที่กำลังจะเดินทางไกลการสนับสนุนของท่านคือแรงผลักดัน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการทำคลิปของดิฉัน เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เรามาดูอย่างแรก ก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่คนมักจะมองข้ามได้ง่ายที่สุด แต่มีผลที่ตามมาร้ายแรงที่สุด นั่นก็คือยาไม่ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยว หรือไปเรียนต่อต่างประเทศ ทุกคนมักจะมีนิสัยชอบนำกล่องยาเล็กๆ ติดตัวไปด้วย เพราะการไปหาหมอที่ต่างประเทศมีค่า ใช้จ่ายสูง และมีปัญหาเรื่องภาษาการนำยา ที่เคยกินเป็นประจำ ติดตัวไป จึงรู้สึกสบายใจ ดิฉันเข้าใจความคิดนี้เป็นอย่างดี เพราะดิฉันเองก็นำยาติดตัวไปด้วย แต่ทุกท่านต้องระวัง ให้มากค่ะยาสามัญประจำบ้านที่เราเห็นได้ทั่วไป ในประเทศของเราหลายชนิดในสายตาของศุลกากรต่างประเทศ มันคือยาเสพติด ทุกท่านต้องจำหลักการข้อหนึ่งไว้ให้ดี ยาที่มีส่วนผสมของอีเฟดรีน หรือมอร์ฟีน หรือส่วนผสมที่เป็นอนุพันธ์ของฝิ่น ห้ามนำติดตัวไปโดยเด็ดขาด ดิฉันจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ให้ทุกท่านฟังยาแก้ไอชนิดเม็ด หรือยาแก้ไอน้ำที่ใช้บ่อยในหลายครอบครัวยาเหล่า นี้มีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการได้ดีจริง แต่มันมีส่วนผสมที่อาจถูกจัดเป็นสารต้องห้ามในหลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา หรือแคนาดา ถ้าคุณนำติดตัวไปแม้เพียงขวดเดียว เมื่อถูกศุลกากรตรวจพบพวกเขาจะไม่สนใจว่าคุณเป็นหวัดหรือไอ พวกเขาจะถือว่าคุณลักลอบนำเข้ายาต้องห้าม ซึ่งลักษณะความผิดจะเปลี่ยนไปเลย ดิฉันจำได้ว่าเมื่อ2 ปีก่อนมีข่าวที่พ่อชาวจีนคนหนึ่งไปเยี่ยมลูกสาวที่สหรัฐอเมริกา เพียงเพื่อช่วยลูกสาวนำยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของโคเดอีน ประมาณ 10 กว่าขวดผลก็คือ ถูกใส่กุญแจมือทันทีที่สนามบินลอสแอนเจลิสและถูกขังในห้องมืด ถูกสอบสวนนานกว่า 10 ชั่วโมง สุดท้ายไม่เพียงแต่ยาจะถูกยึดตัวเองยังถูกห้ามเข้าประเทศเป็นเวลา 5 ปี และถูกส่งตัวกลับประเทศทันที คุณลองคิดดูสิคะ เดิมทีเป็นการรวมญาติกันอย่างมีความสุขแต่กลับกลายเป็นแบบนี้น่าเสียดายแค่ไหน นอกจากยาแก้ไอแล้ว ยังมียาแคปซูล แก้หวัดหรือยาผง ยาเม็ดแก้หวัดบางชนิด หากมีส่วนผสมของซูโดอีเฟดรีน ก็ห้ามนำไปเช่นกัน เพราะสารนี้สามารถถูกนำไปสกัดเพื่อผลิตยาไอซ์ได้ ดังนั้น คุณแอร์สมใจขอแนะนำอย่างแรงกล้าว่า หากคุณจำเป็นต้องนำยาไปจริง ๆ ต้องเก็บกล่องและฉลากยาไว้ทั้งหมดยา พยายามแกะเม็ดยาออกมาใส่ในถุงเล็กๆ เพื่อประหยัดพื้นที่ เพราะศุลกากรจะไม่รู้เลยว่า มันคือยาอะไร และจะต้องถูกจัดการในฐานะผง หรือยาเม็ดที่ไม่ทราบที่มาซึ่งจะสร้างปัญหามากขึ้นไปอีก หากเป็นยาที่แพทย์สั่งจ่ายต้องนำใบสั่งยาของแพทย์ติดตัวไปด้วย และควรแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นหลักฐานว่าคุณจำเป็นต้องใช้ยานี้ในการรักษาโรค หากเป็นยาสมุนไพร แผนโบราณ หรือยาที่มีส่วนผสมของชิ้นส่วนสัตว์หรือรากไม้ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปพยายามอย่านำติดตัวไปออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ตรวจสอบเรื่องนี้เข้มงวดเป็นพิเศษ หากตรวจพบอาจถูกปรับ ตั้งแต่แรก เริ่มและในกรณีที่ร้ายแรงอาจต้องถูกจำคุก ต่อไปเรามาดูอย่างที่สองซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่หลายท่านชอบเตรียมให้ลูกหลานมากที่สุดนั่นก็คืออาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และนมไข่ ดิฉันทราบดีว่าความรักของพ่อแม่ทั่วโลกนั้นเหมือนกันมักจะรู้สึกว่าอาหารต่างประเทศไม่อร่อย และลูกอยู่ต่างประเทศต้องลำบาก จึงอยากนำไส้กรอกอีสาน หมูยอ หมูแผ่น เนื้อแดดเดียว หรือแม้แต่เป็ดย่าง หมูแดง ที่บรรจุสุญญากาศ ยัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางของลูกหลาน และเพื่อนบางคนก็คิดว่าของฝากท้องถิ่นจากบ้านเกิดของตัวเองอร่อย จึงอยากนำไปให้ญาติมิตรที่ต่างประเทศได้ลองชิม แต่เพื่อนๆคะต้องฟังคำเตือนของดิฉันไว้สักหน่อยนะคะ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ไม่ว่าจะสุกหรือ ดิบไม่ว่าจะบรรจุเป็นชิ้นๆ หรือบรรจุแบบสูญญากาศ ถูกห้ามอย่างเด็ดขาดในกฎการนำเข้าของเกือบทุกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหมูและเนื้อวัวศุลกากรของแต่ละประเทศ เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างเข้มงวด ตอนที่ดิฉันบินไปออสเตรเลีย ดิฉันเคยเจอคุณป้าท่านหนึ่งนำไส้กรอกที่ทำเองมาห่อใหญ่ เธอตั้งใจห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ หลายชั้น และพันด้วยเทปอย่างแน่นหนาซ่อนไว้ใต้ก้นกระเป๋า เธอคิดว่าสุนัขศุลกากรจะดม กลิ่น ไม่เจอแต่ผลก็คืออะไรคะ สุนัขตรวจหาเนื้อสัตว์นั้นจมูกไวกว่าที่เราคิดเป็นหมื่นเท่า มันพุ่งเข้าไปที่กระเป๋าเดินทางใบนั้น จากระยะห่างหลายเมตรทันที สุดท้าย คุณป้าท่านนั้นไม่เพียงแต่ไส้กรอกจะถูกยึดและทำลาย แต่ยังถูกปรับเกือบ 3,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทย ก็เป็นจำนวนเกือบแสนบาทเลยนะ ค่าเงินหมื่นกว่าบาทนี้ สามารถซื้ออาหารในออสเตรเลียได้มากมายขนาดไหน ตอนนั้นคุณป้าน้ำตาไหลพร่ำบอกว่า ไม่รู้แต่ใบสั่งปรับของศุลกากรไม่ได้เห็นใจใคร อีกอย่างหนึ่งที่ทุกท่านมักจะพลาด นั่นก็คือขนมไหว้พระจันทร์และข้าวต้มมัด หรือขนมที่มีส่วนผสมของไข่ หากเป็นไส้ถั่วเหลือง หรือไส้เมล็ดบัวอาจจะยังพอไปได้ แต่ถ้ามีไข่เค็ม หรือเนื้อสัตว์อยู่ด้านในนั่นถือ เป็นสิ่งต้องห้ามทันที เพราะไข่แดงถือเป็นผลิตภัณฑ์ ไข่และเนื้อสัตว์ ถือเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค ดิฉันเห็นนักเรียนนักศึกษาหลายคนนำขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดไข่เค็ม ราคาแพงกลับเข้ามหาวิทยาลัยในช่วง เทศกาลไหว้พระจันทร์แต่สุดท้ายก็ถูกยึดที่ศุลกากร ทั้งหมดต้องยืนดูของมูลค่าหลายร้อยบาท ถูกโยนลงถังขยะมันน่าเสียดายจริง ๆ นอกจากนี้ผลไม้และผักสดก็เป็นสิ่งที่ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด แม้แต่แอปเปิลลูกหนึ่งที่คุณได้รับบนเครื่องบินแต่กินไม่หมด และเผลอยัดใส่กระเป๋าไว้ เพื่อจะกินตอนลง เครื่องบินก็ถือว่าผิดทันที ที่คุณเดิน ออกจากเครื่องบินและผ่านแนวเส้นศุลกากร ผลแอปเปิลลูกนี้ก็กลายเป็นสิ่งต้องห้ามทันที การที่ศุลกากร นิวซีแลนด์ ปรับเงิน 400 ดอลลาร์ นิวซีแลนด์ เพราะแอปเปิลลูกเดียวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ดังนั้นสำหรับเรื่องอาหารคำแนะนำของคุณแอร์สมใจคือ ถ้าไม่จำเป็นอย่านำไปเลยค่ะ ปัจจุบัน ร้านขายของชำซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียมีอยู่ทั่วโลกน้ำพริก เครื่องแกง หรือแม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสจัดสามารถหาซื้อได้ในเมืองใหญ่ ๆ ต่างประเทศ เกือบทั้งหมด ถึงแม้จะแพงกว่านิดหน่อย แต่ก็ปลอดภัยกว่าดี กว่าถูกปรับเป็นหลายพันบาทใช่ไหมคะ เอาละเรามาพูดถึงอย่างที่ 3 นี่ เป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดได้ง่าย และมีผลร้ายแรงมาก นั่นก็คือเงินสดส่วนเกินในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์สะดวกมากหลายคนจึงไม่พกเงินสดเวลาออก นอกบ้านแต่ก็ยังมีคนรุ่นเก่า หรือผู้ที่เดินทางไปยังประเทศที่การชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่พัฒนามาก นักที่ยังคงนิยมพกเงินสดติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัว หรือบางคนต้องการนำเงินไปซื้อบ้าน ซื้อรถในต่างประเทศจึงอยากพกเงินสด ไปเยอะๆ ทุกท่านต้องจำตัวเลขหนึ่งไว้ ขีดจำกัดของเงินสดในการนำเข้าประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือมูลค่าเทียบเท่า เช่น 10,000 ยูโร หรือ 200,000 บาทแน่นอนว่า แต่ละประเทศมีรายละเอียดที่แตกต่างกันแต่ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็นระดับเตือนภัยที่ใช้กันทั่วไป หากเกินจำนวนนี้คุณต้องสำแดง คุณแอร์สมใจบอกว่าต้องสำแดงนะคะ ไม่ใช่ห้ามนำเข้าหลายคน เข้าใจผิดว่าหากเกิน 5 0 0 0 ดอลลาร์สหรัฐจะนำเข้าไม่ได้ หรือคิดว่าถ้าสำแดงแล้วจะต้องเสียภาษี ความจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ การสำแดงเพียงเพื่อต่อต้านการฟอกเงิน หากคุณกรอกแบบฟอร์มตามความเป็นจริง บอกศุลกากรว่าคุณนำเงินมาเท่าไหร่ และมีจุดประสงค์อะไร โดยปกติแล้ว พวกเขาจะอนุญาตให้ผ่านได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดเช่นครอบครัวพ่อแม่ลูก 3 คนไปท่องเที่ยวด้วยกันนำเงินไปทั้งหมด 30,000 ดอลลาร์สหรัฐพอคิดว่าแต่ละคนสามารถนำเข้าได้ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเราแบ่งกันคนละ10 000 ดอลลาร์สหรัฐก็ไม่ต้องสำแดงแล้วใช่ไหม ดิฉันบอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าการแบ่งแยกเงินสดในสายตาของศุลกากร นี่คือการสงสัยว่ามีการฟอกเงินอย่างชัดเจน เมื่อถูกตรวจพบเงิน 30,000 ดอลลาร์สหรัฐนี้อาจถูกยึดทั้งหมด โปรดทราบว่าถูกยึดนะคะ ไม่ใช่ ถูก ปรับเงินนี้จะหายไปเลยและบุคคล นั้นจะถูกขึ้นบัญชีดำอีกด้วย เพื่อนของเพื่อนดิฉันที่ทำธุรกิจคนหนึ่ง เดินทางไปสหรัฐอเมริกา เพื่อเจรจาธุรกิจนำเงินสดไป 50,000 ดอลลาร์สหรัฐท้าเขาไม่ต้องการสำแดง จึงแบ่งเงินซ่อนไว้ในช่องลับของกระเป๋าเดินทาง ในถุงเท้า และแม้กระทั่งในหนังสือ แต่ผลก็คือ เมื่อผ่านการสแกนตรวจสอบความปลอดภัยธนบัตรหลากสีก็ปรากฏชัดเจน ภายใต้เครื่องสแกนศุลกากร เรียกเขามาถามว่านำเงินมาเท่าไหร่ เขาตื่นตระหนก และตอบว่านำมาแค่ 2000 ดอลลาร์สหรัฐพอ เปิดกระเป๋าออกมา ตรวจสอบพบว่ามีถึง 50,000 ดอลลาร์สหรัฐเข้าข่ายฉ้อโกง ศุลกากรเงินถูกยึดและเขาถูกควบคุมตัว สุดท้ายต้องจ้างทนายความเสียเงินไปมากมายเพื่อให้ได้รับการปล่อยตัว แต่เงิน 50,000 ดอลลาร์สหรัฐนั้น แทบจะไม่ได้คืนเลย ดังนั้นสำหรับเรื่องเงินทุกท่านอย่าเล่นเกมฉลาดเป็นอันขาดไม่ว่าจะพกไปน้อย หรือสำแดงอย่างซื่อสัตย์แม้คุณจะพกไป1ล้านดอลลาร์สหรัฐตราบใดที่คุณกล้าสำแดง และสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเงินที่ถูกกฎหมาย ศุลกากรก็จะไม่สร้างความลำบากให้คุณ อย่างที่ 4 อาจจะเป็นสิ่งที่สาวๆที่รักสวยรักงาม ให้ความสนใจนั่นก็คือสินค้าแบรนด์เนมปลอม หรือที่เราเรียกกันว่าของเลียนแบบหรือของเกรด A เช่นกระเป๋าเกรด A นาฬิกาปลอม หรือรองเท้าแบรนด์เนมปลอม เมื่อก่อนหลายคนคิดว่าฉันใส่ของปลอมศุลกากร จะมีเวลามาจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร แต่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางไปยังประเทศในยุโรป เช่นฝรั่งเศส อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นประเทศแฟชั่นชั้นนำพวกเขาให้ความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในระดับที่เข้มงวดมาก เจ้าหน้าที่ศุลกากร มีสายตาที่เฉียบคม พวกเขาได้รับการอบรมอย่างมืออาชีพ พวกเขาสามารถมองออกได้ทันทีว่าการเย็บ ลายหนัง และความเงางามของโลหะของกระเป๋าใบนั้น เป็นของแท้หรือของปลอมครั้งหนึ่ง ดิฉันบินไปปารีส และเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกสกัดด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมใบสวยที่ดูเหมือนของจริงมาก แต่ศุลกากรเรียกให้เธอหยุดและใช้ แว่นขยาย ตรวจดู สุดท้ายก็ยืนยันว่าเป็นของปลอม เจ้าหน้าที่ศุลกากรบอกในตอนนั้นว่า การนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมปลอมเป็นสิ่งผิดกฎหมายในฝรั่งเศส ไม่เพียงแต่กระเป๋าใบนั้นจะถูกยึด แต่ยังต้องเผชิญกับค่าปรับที่สูงมาก จำนวนค่าปรับโดย ทั่วไปคือ 1 เท่าถึง 2 เท่าของราคาสินค้าของแท้ ทุกท่านลองคำนวณดูสิคะ กระเป๋าของแท้อาจมีราคาเป็นแสนบาท ถ้าคุณถูกปรับเป็น 200,000 หรือ 300,000 บาท คุณซื้อของแท้ไปเลย ไม่ดีกว่าหรือยิ่งไปกว่านั้น ความรู้สึกที่ต้องอับอายขายหน้านั้นมันอยากจะแทก แผ่นดิน หนี จริง ๆ และที่เกินเลยไปกว่านั้นคือศุลกากรบาง ประเทศหากพบกระเป๋าแบรนด์เนมปลอมใหม่เอี่ยม หลายใบพร้อมบรรจุภัณฑ์อยู่ในกระเป๋าเดินทางของคุณ พวกเขาจะสงสัยว่าคุณกำลังค้าขายสินค้าปลอม ซึ่งนั่นจะกลายเป็นคดีอาญาที่ร้ายแรง ยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้น คุณแอร์สมใจ ขอแนะนำทุกท่านว่าการเดินทางไปต่างประเทศ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแต่งกายที่สบาย ถ้าชอบแบรนด์เนมจริง ๆ ก็ไปซื้อของแท้ ถ้ารู้สึกว่าแพงเกินไปก็ซื้อยี่ห้อทั่วไป ที่มีคุณภาพอย่าแบกของปลอม ไปอวดอ้างเป็นอันขาด หากบังเอิญเจอศุลกากรที่เอา จริง เอาจังก็จะกลายเป็นการไม่คุ้มกับที่เสียไปจริง ๆ อย่างสุดท้ายอย่างที่ 5 ฟังดูเหมือนไร้พิษภัยที่สุด แต่มีอันตรายที่ซ่อนอยู่ร้ายแรงที่สุด นั่นก็คือของฝากท้องถิ่น ที่ดูธรรมดาเช่นเมล็ดพืช ดิน หรือผลิตภัณฑ์จากพืชที่ยังไม่แปรรูปบางคนไปเยี่ยมญาติที่ต่างประเทศ อยากนำเมล็ดพันธุ์ผักจากบ้านเกิดไปให้พ่อแม่ปลูกผักไว้กินเองที่สวนหลังบ้านหรือบางคนไปเที่ยวแล้วเก็บก้อนหินสวยๆที่ชายหาดได้2-3ก้อน หรือเห็นพืชบางชนิดในป่าสวยดี จึงขุดเอา ต้นเล็กๆ กลับมาปลูก หรือบางคนนำไม้แกะสลัก กระถางต้นไม้ที่มีดินติดตัวไปด้วย ของเหล่านี้ในสายตาของศุลกากร มันคือระเบิดชีวภาพ ทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะเมล็ดพืช ดิน หรือท่อนไม้เหล่านี้อาจมีไข่แมลง แบคทีเรีย หรือเชื้อราที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าซ่อนอยู่ เมื่อสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นเหล่านี้เข้าไปในระบบนิเวศสมัย เนื่องจากไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ มันอาจแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว สุดท้ายนำไปสู่การล่มสลายของระบบนิเวศ ท้องถิ่น และสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อการเกษตร ในท้องถิ่น ทุกท่านยังจำมดคันไฟสีแดงที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ มันแพร่กระจายมาในลักษณะนี้แหละ ดังนั้น ศุลกากรของแต่ละประเทศจึงตรวจสอบเรื่องนี้เข้มงวด ยิ่งกว่ายาเสพติดเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศ เกษตรกรรม ขนาดใหญ่ เช่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และสหรัฐอเมริกา ใครที่นำเมล็ดพืชหรือดินติดตัวไปแม้แต่พื้นรองเท้าของคุณที่มีดินโคลนติดอยู่ก็อาจถูกขอให้ทำความสะอาดทันที หรือถูกปรับเงิน ดิฉัน เคยมีผู้โดยสาร คนหนึ่งเป็นคุณลุงที่ชอบปลูกต้นไม้มาก เขาแอบนำเมล็ดกล้วยไม้ที่มีชื่อเสียงหอหนึ่งเย็บซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านใน แต่พอถึงศุลกากรก็ยังถูกตรวจพบอยู่ดี เพราะปัจจุบันศุลกากรหลายแห่ง มีอุปกรณ์ตรวจจับพิเศษสำหรับเมล็ดพืช และยังมีสุนัขตรวจสอบอีก ด้วยคุณลุงถูกปรับไปหลายร้อยดอลลาร์สหรัฐ และถูกบันทึกประวัติไว้หลังจากนี้ ทุกครั้งที่เดินทางเข้าประเทศก็ต้องถูกเปิดกระเป๋าตรวจสอบอย่างละเอียด ดังนั้น ห้ามนำสิ่งมีชีวิตใด ๆ หรือสิ่งที่มีแนวโน้มที่จะให้กำเนิด สิ่งมีชีวิตเข้าออกประเทศ โดยเด็ดขาด ขีดจำกัดนี้ห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาด เอาล่ะพูดมาเยอะแล้ว เพื่อนบางคนอาจจะถามว่า คุณแอร์สมใจคะกฎระเบียบเยอะแยะ ขนาดนี้ฉันจำไม่ได้จะทำอย่างไรดี ถ้าฉันนำของที่ไม่แน่ใจว่านำไปได้หรือไม่ ควรตรวจสอบอย่างไรดี จริง ๆ แล้วง่ายมากค่ะด้วย เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขนาดนี้ ก่อนเดินทางทุกท่านสามารถเข้าไปค้นหาแอปพลิเคชันเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองตม หรือศุลกากรของประเทศนั้นๆ พวกเขาจะมีรายชื่อสิ่งของต้องห้าม อย่างละเอียดและปัจจุบัน แอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หลายแห่งก็มีคู่มือพิเศษให้ด้วย และมีวิธีที่โง่ที่สุดแต่มีประสิทธิภาพที่สุดนั่น ก็คือถ้าไม่แน่ใจก็ยอมลำบากหน่อย ตอนกรอกใบเข้าเมืองก็ทำเครื่องหมายติ๊กในช่องสำแดง Declaration จากนั้นเดินไปช่องสำแดงสีแดง Red Channel ยื่นให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรดู และถามว่านำเข้าได้ไหมถ้าเขาบอกว่านำเข้าได้ คุณก็เดินออกมาได้อย่างสง่าผ่าเผย ถ้าเขาบอกว่านำเข้าไม่ได้คุณก็แค่ทิ้งมันณจุดนั้น เพราะคุณได้สำแดงโดยสมัครใจแล้ว ซึ่งแสดงว่าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะซ่อน เร้น ศุลกากรจะไม่ปรับคุณ อย่าได้พกของไปทั้งๆที่รู้แต่ยังคิดเข้าข้างตัวเอง แล้วเดินไปช่องไม่สำแดงสีเขียว เมื่อถูกตรวจพบ นั่นจะกลายเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายโดยเจตนา ซึ่งลักษณะความผิดจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สุดท้าย คุณแอร์สมใจ ขอย้ำอีกสักเล็กน้อย เมื่อเราเดินทางออกนอกประเทศ เราไม่ได้เป็นตัวแทนของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพลักษณ์ของคนไทยด้วยการปฏิบัติตามกฎหมาย และข้อบังคับท้องถิ่น และเคารพกฎเกณฑ์ท้องถิ่น เป็นหน้าที่ที่พลเมืองทุกคนควรทำอย่าให้ความโลภเล็ก น้อย หรือความคิดเข้าข้างตัวเอง ชั่วขณะมาทำลาย การเดินทางที่สวยงามของเรา และอย่าทำให้ประเทศต้องอับอาย เพียงเพราะความไม่ตั้งใจส่วนตัวของเรา ใกล้สิ้นปีแล้วคงมีคนเดินทางไปต่างประเทศเยอะมาก หากญาติพี่น้องหรือลูกหลานของท่านกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ ขอให้ท่านแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขาดูอย่างเด็ดขาด การแชร์เพียงครั้งเดียวของท่านอาจช่วยให้ พวกเขาประหยัดค่าปรับได้หลายแสนบาทหรือแม้แต่ หลีกเลี่ยง การติดคุก ซึ่งเป็นความปรารถนาดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เอาล่ะ การแบ่งปันในวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ หากท่านคิดว่าสิ่งที่คุณแอร์สมใจพูดเป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมกดถูกใจ บันทึก และกดติดตามนะคะ ดิฉัน คุณแอร์สมใจ แอร์โฮสเตสที่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้มา 20 ปี พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย และมีความสุข 100%ค่ะ